สวัสดีครับพบกับเรานะครับ2ล้อแบกกองเที่ยวนะครับ วันนี้มาใน Story Fordescape อีกนะครับ วันนี้ผมจะมา ถอด PC valve นะครับ เช็คเบื้องต้นนะครับ แล้วก็ service เช็ครถนะครับ ก่อนออกทริปนะครับ วันนี้เราจะมาเปลี่ยนกรอง นะครับ ก็คือฟิลเตอร์ นะครับ แล้วก็ล้างแอร์โฟร์ ล้างลิ้นปีกผีเสื้อนะครับ แล้วก็ล้าง IAC Control นะครับ ก็คือ วาล์ว control เดินเบานะครับ ไอตัวของ PVC valve นะครับ ของผมเคยเปลี่ยนไปแล้วครับรอบหนึ่งวันนี้ผมก็จะพามาถอดครับ โดยใช้เครื่องมือ DIY ของเรานะครับ ก็คือท่อ PVC ของเรานี่เอง โดยการที่ผมทำอย่างนี้นะครับ ก็คือ ผมเอาตัวนี้เป็นจิกนะครับ ก็คือ ขนาดของ หัวค้อนเนี่ยค้อนตีค้อนใน ตีกิฟเนี่ย มันจะมีขนาด 20 คูณ 20 มิลนะครับ ก็คือมันจะพอดีกับตัว PC valve ของ Fordescape พอดีครับ เราจะใช้ท่อ PVC นะครับ ขนาดนิ้วครึ่งเนาะ แรกๆมันจะมาเป็นกลมๆอย่างนี้ครับ เราก็ใช้แก๊สเผา แล้วก็สวมเข้าไปตรงนี้ ให้มันได้ จิกอย่างนี้ แล้วก็บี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 ให้มันเป็นเหลี่ยมอย่างเงี้ย เราก็จะได้เครื่องมือ ถอด PCV valve ของ Fordescape แล้วครับ โอเค เราไปถอดกันเลย เดี๋ยวเราจะถอด PC valve มาเช็คนะครับ อาการของ PC valve นะครับ ถ้าเสียนะครับ ก็คือเครื่อง รอบจะสวิงนะครับ หรือว่าเวลาเครื่องร้อนนะครับ รอบจะ ของผมนะครับที่เจอก็คือ ตอนที่ครั้งแรกที่มันเสียนะครับ ก็คืออาการเครื่องเย็นเครื่องจะไม่กระตุกครับ แต่พอเครื่องร้อนอ่ะ เครื่องจะกระตุก ในรอบเดินเบานะครับ กระตุกแล้วก็หายนะครับ มันเหมือนแบบว่า ไอตัววาล์วมันเสียนะครับ แล้วก็ ไอตัวของไอน้ำมัน มันไม่มีทางออกเนาะ มันก็จะดันขึ้นทางลูกสูบเนาะ มันก็จะทำให้เครื่องกระตุกนะครับ แล้วก็รอบเดินเบาจะสวิงขึ้นสูงแล้วก็ลงช้านะ ถ้าตัวนี้เสียนะ ส่วนมากจะเป็นอาการของ เครื่องกระตุกมากกว่านะ โอเค เดี๋ยวไปถอดกันเลยนะ ก็คือ PC valve มันจะอยู่ด้านล่างนะครับ การที่จะถอดให้ง่ายเราต้อง ถอดลิ้นปีกผีเสื้อนะครับ แต่ไม่ถอดก็ได้เนาะ แต่ว่า วันนี้ผมจะถอดครับ ก็คือถอดชุดนี้มาล้างอยู่แล้ว AIC Control นะครับ แล้วก็ลิ้นปีกผีเสื้อ แล้วก็ air flow มา Cleaner เนาะ มาล้าง แล้วก็เปลี่ยนฟิลเตอร์นะครับ วันนี้ผมซื้อฟิลเตอร์มาแล้ว แล้วก็สเปรย์อเนกประสงค์นะครับ ทำความสะอาดลิ้นปีกผีเสื้อกับ air flow อันนี้ผมไปซื้อ มาจากหลังวัดดำแดงนะครับ ร้านเฮียชัยนะครับ ก็คือร้าน เป็นโกดังนะโกดัง Fordescape เลยนะครับ ร้านเฮียชัย อันนี้ก็ ที่แรกว่าจะไปซื้อแหละ แต่เฮียแกให้นะครับ กรอง แท้นะครับ ราคา 800 บาท ใน Lazada ก็มีนะ ใน Lazada น่าจะอยู่ประมาณ 900 นะครับ ถ้าเป็นของแท้เนาะ แบบ 150 ก็มีนะ ที่ผมเห็นอะแต่ว่า เราเปลี่ยนเป็นของแท้ จะดีกว่า <laughs> หรือเปล่าแล้วแต่ความสบายใจนะครับ100 200 ก็มีนะ ผมเคยเห็นนะ โอเค ไปเริ่มกันเลยนะครับ ครับ โดยเครื่องมือของเราวันนี้ก็จะมี อยู่ประมาณ แค่นี้เนาะ หลักๆก็จะมีบล็อกเบอร์ หลักๆก็จะมีบล็อกเบอร์ 8 กับบล็อกเบอร์ 10 นะครับ แต่ส่วนมากผมชอบใช้ไอ้กากบาทนี้มากกว่า เพราะว่ามันครบเลย มีทั้ง 8 มีทั้ง 10 นะครับ แต่ว่ามันจะยุ่งยากนิดนึง เวลาขันแล้วมันจะติดเนาะ แล้วก็ ไขควงแฉก ไขควงแบน แล้วก็อุปกรณ์ DIY ถอด PC valve ของเรานะครับ โอเค ไปเริ่มกันเลยนะครับ ขั้นแรกนะ เราจะถอด ตัวท่อแวคคัมออกก่อนเนาะ แล้วก็ ถอดท่อ สวมตรงกลางนี้ออก อันนี้ใครจะเอาออกก็ได้นะ ถ้าขวาง แต่ว่าผมรัดเคเบิลไทไว้อยู่ ผมขี้เกียจตัดนะครับ ของผมจะเป็นหัวแฉกนะครับ ก็ดึงเลย นะขันออกไปสุด ของผมจะมีตัวกาวไว้นะครับ จะ บังนิดนึง <laughs> อันนี้ก็ถอดได้เลยเนาะ ถอดออกได้เลย นี่ไอตัวท่อยางนะครับ ไม่สกปรกมาก เพราะว่าล้างบ่อย service ตลอดนะครับ ว่างไม่ได้ รื้อทันที คันเร่ง ตัว cruise control นี้หมุนขึ้นแล้วก็ดึงกลับมาเฉยๆ นี้ก็เหมือนกัน ถอดออก นี้จะเป็นเบอร์ 10 นะครับ จะมี 2 ตัวนะครับของผม Fordescape 3.0 ครับ ก็จะใช้เป็นประแจแหวนแทนเนาะ เบอร์ 10นี่น็อตก็จะเป็นอย่างนี้ ตัวของ IAC สภาพดีเยี่ยม <laughs> สะอาดมาก เพราะว่าเพิ่งล้างไป อันนี้ก็ถอดให้ชมแล้วกัน <laughs> นะครับ ในส่วนตัวของกรอง เราถอดปลั๊ก air flow ก่อนนะครับ บีบลงไป ที่จริงเอาแกะ ขึ้นมาได้ ถ้าจะล้างแค่ air flow นะครับ วันนี้ผมจะเปลี่ยนฟิลเตอร์ด้วยก็เลย ถอดเลย แต่ว่ามันจะเป็นน็อต6แฉกนะ น็อตแฉกมันจะหายากนิดนึงนะครับ ถอดกรองก็อย่างนี้ แล้วก็ดึงขึ้นได้เลย แต่ว่าเวลาใส่จะใส่ยาก มันเป็นลิ่มเนาะ ติดสายไฟนิดนึง อันนี้เป็นกรองของผมเนาะ ไม่ใช่กรองแท้นะครับตัวนี้ ดูดิ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนกันเลย นี่จะเป็นสเปรย์อเนกประสงค์ เป็นสเปรย์ลมเฉยๆนะครับ เป่า PVC valve นะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้ ใต้นะครับ ใต้รางหัวฉีดนะครับนี่ดำๆ โอ้ย ไฟก็ได้ ไม่ได้เอาหลอดไฟมุงมิงนั่นมา DIY มา ช่วยในการขัน ออกมาแล้ว
ฮะ
ฮะอะไร
ออกแล้วเหรอ
ออกแล้ว นี่มุมเนี้ยนี่ช่องเนี้ยช่องเล็กๆเนี่ยเห็นปะ ออกมาแล้วแหละ มันเยิ้มเต็ม นี่นะครับ ถอดมาแล้วของเราอันใหม่ก็ยังดีอยู่ เหมือนเดิม นี่นะครับไอ้น้ำมันออกตรงนี้ เดี๋ยวเราใส่คืนนะครับปกติดี <laughs> ถอดให้ดูเฉยๆ นี่คราบน้ำมัน มาจากถังน้ำมันนะครับตรงนี้มันจะเป็นไอน้ำมัน จากถังน้ำมันออกมาตรงนี้นะครับ ดูจากถัง ใส่คืนลงล็อกเขามาแป๊กเลยนะอันนี้ลงล็อกแล้วครับ หมุนออกไม่ยากละนะ ใส่คืนนะครับถอดให้ดูเฉยๆ เคาะ โอเค นี่นะครับตรงนี้นะ กับพริก ไฟมาส่องให้หน่อยดิ ก็วาย นี่นะครับ ชิดไปเลย อันนี้เป็น IAC เบานะครับ control รอบเดินเบานะมันก็สะอาดอยู่นะแต่ก็ ล้างโชว์ <laughs> จริงแต่ความ เอาขึ้นมาจิกล้อง <laughs> นี่นะครับ ปล่อยไว้ก่อนปล่อยให้แห้งมันสะอาดอยู่ ลิ้นปีกผีเสื้อนะครับยังสะอาดอยู่ล้างเหมือนเดิม จริงใช้แปรงขัดนิดนึงนะ แต่ว่าอันนี้สะอาดอยู่ไม่ขัด <laughs> ไหนนี่ไงอ๋อนี่ไง มือก็ได้แหละ มันสะอาดอยู่มันมีแค่คราบนิดหน่อย แค่นี้ไม่มีผลนะครับ มันต้องเขอะมากๆอ่ะ มันสะอาดจัง โอเค ปล่อยไว้ก่อน เดี๋ยวประกอบเลยก็ได้ปะ ใส่กรองกันก่อนนะครับ กรองแท้ แท้แท้ <laughs> ของผมจะใส่กรองไปก่อนเนาะ มันไม่มีขึ้นลงเนาะ มันมีแต่เข้าออก ไม่มีข้างล่างข้างบนนะ อันนี้ Make in Thailand ใช่ไหมเนี่ย Make in Thailand เห็นหรือเปล่าในกล่อง
เห็นสิ
ทำไมมันชัดจังอะ ใส่ลงไปท่านี้ก่อนนะครับ แล้วเอาตัว ครอบของเขาเนี่ย เดี๋ยวลอดสายไฟเข้าไปก่อน เรามาดูนี่ มันจะเข้าริมตรงนี้นะ ข้างล่างมันจะเข้าริมตรงนี้นะ มาอีกนี่ มันจะมีริมตรงนี้ นี่ นี่นะครับ ริมตรงนี้ ให้มันเข้าช่อง แล้วก็ปิดได้เลย ดูของเดิมนี่เน่ามากเลย ร้อยแล้ว ปิด โอเค กองเราเรียบร้อย นี่กองเดิม ดำปรึ๊ด เห็นไหม ไม่ใช่ของแท้ด้วยนะ น่าจะอันละ250เนี่ย ขาดแล้วด้วย ใช้กล่องไว้ ใช้กล่องไว้ ใส่ IAC Valve Control นะครับ ก็คือ Control รอบเดินเบานะครับ บางคนก็ใส่มาอย่างนี้เนาะ บางคนก็ใส่อย่างนี้ แต่ผมใส่อย่างนี้นะ เดิมๆเข้ามาอย่างนี้ ใส่ให้มันเดิม หลักๆถอด ตัว PC valve นะครับ ให้ดู ปีกผีเสื้อนะครับ เวลาเรากระทืบคันเร่งมันก็เปิดวาล์วเปิด โลกเปลี่ยน หรือเปล่า <laughs> ใส่ด้านล่างก่อน ใส่ฝั่งขวาก่อนเนาะ จะได้ใส่ง่าย ฝั่งใหญ่ก่อน ควงแฉกขันกลับเหมือนเดิมก็เป็นอันเสร็จแล้วครับ จริงๆใช้เวลาประมาณ น่าจะไม่เกิน 20 นาทีนะ ลองไปทำกันดูนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อ เพื่อนๆพี่ๆนะครับ ที่กำลัง จะทำหรือว่า หาอาการยังไม่เจอนะครับ หรือว่าอยู่ไกลอู่นะครับ จะทำเองนะครับ ก็ ดูคลิปนี้ได้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปสตาร์ทกันดู เก็บของก่อน